ครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีก็เป็น จังหวัดหนึ่งของภาคกลางที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพมหานคร นี่เป็นมะนาว ไม่รู้เขาตากไว้ทำอะไรน่าจะเป็นมะนาวดอง ตลาดปากบางหมื่นหาร มีอายุราวร้อยห้าสิบปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน สิงห์บุรีก็น่าจะเป็น เมืองในยุค กรุงศรีอยุธยาเป็น เป็น อะไร <laughs> เป็นเมืองหลวง จะเรียกว่าเป็นเมืองหลวงก็ไม่น่าจะถูกนะ เพราะสมัยก่อนก็ไม่ได้มีใครขึ้นกับใคร คำว่าเมืองหลวงน่าจะมาใช้กันในสมัย กรุงรัตนโกสินทร์ นี่ โฆษณาแฟซ่า กรุงรัตนโกสินทร์ก็คือ ในสมัยกรุงเทพมหานครเป็น เป็นเมืองหลวง อันนี้มะนาวดองเหรอครับ โอ้ที่ที่ตากไว้นะนะ น้ำท่วมไหมครับเนี่ย
ท่วมก่อนนี่นานแล้วห้าสี่
อ๋อท่วมตอนนั้นเลยอืมเหมือนกันกรุงเทพก็ท่วมเหมือนกัน ข้างในตลาดยังมีใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นยกสูง นี่เป็นขิงดอง ร้านขนมเปี๊ยะปากบาง อันนี้ทำเองทำกับมือ
เอามาเอามาเอามาคุณเชียง
ไม่เอา เอาไปก็มีคนกิน
บ้า
จริงเนี่ยของในตู้เย็น พี่ชายเขากลับมา ทุ่มสองทุ่ม เข้าไปตลาดไหม
ไม่มีอะไรตลาดวันนี้
เดี๋ยวไปเดินดูตลาดเก่ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำคอนเทนต์ก่อน
ซื้อปุ๋ยไหมไม่ใช่ปุ๋ยข้าวสาร
เดี๋ยวเราอันนี้เป็น ตลาด ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่มีคนขายแล้วเพราะว่ามันก็เป็นไปตามยุคตามสมัย คล้ายๆกับตลาดสามชุกที่ผมไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี ร้านเลิศโอสถ แสวงพาณิชย์ ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะร้านค้า วันนี้ I kon E-Saan จะพาเที่ยวภาคกลางอีกครั้งหนึ่งเป็นเมืองเก่า เขาทุบอะไรอ่ะ <laughs> งดเชื่อผัวด่า ข้างบนก็จะเป็นหลังคาให้เราเดินได้ ได้ยินเสียงก๊อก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 เขาทำอะไร น่าจะเป็นหมูทุบ <coughs> อ๋อทำหมูทุบเหรอครับ อ๋อทุบอย่างนี้เอง <laughs> อ่า อยู่ได้ไหมเนี่ย <laughs> อ๋อทุบกันอย่างนี้เอง แต่ก่อนแต่ก่อนใช้มือทุบ ตอนนี้มีเครื่องจักร ก็เป็นย่านนี่ครับไทยเทียนทอง อันอันนี้มันออกไปแม่น้ำหรืออะไรหรือเปล่าครับ มีไปแม่น้ำไหม ไปไปทางนี้มันไปมีแม่น้ำมีอะไรไหม
ไปได้ไปได้
เออ มีกระยาศาสตร์แม่ทองอ๋อมีหลวงพ่อหินด้วย โอ้ อ๋อนี่แม่น้ำ เดินเดินไปดูแม่น้ำนะฮะ มองเห็นเขื่อนแล้วน่าจะเป็นแม่น้ำ จู ใครอยู่ไหม อ๋อแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ครับ โอเคออกได้แล้ว นี่ความเป็นอยู่ของ ชุมชนริมน้ำเพราะว่า สมัยก่อนเขาก็คง สัญจรกันทางแม่น้ำ คนที่อยู่ คนก็เลยต้องมาอยู่ ริมแม่น้ำ บ้านปากบาง บางแปลว่าบ้าน อ๋อ นี่เจ้าพระยามาฮะ อ๋อ ร้อน
มาจากไหนเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับจะไปศาลพอดีแวะกินผัดไทยก่อน
ไทย
ครับ
เดินเล่นไง
ว่าไปเดินเล่น ครับ เมียวเมียวเมียว ต้นตลับหมูทุบ ถ้าไม่มีเขื่อนนี่ก็คงจะ น้ำท่วม โอ้ฝัก ก็ผู้คนก็น่าจะเริ่มย้ายออกกันแล้วเพราะว่ามันดูสภาพ ความเป็นเมืองมันก็น้อยลงหรือเขาย้ายไปอยู่ฝั่งโน้นเพราะฝั่งนี้ถ้าเขื่อน ถ้าเขื่อนที่กั้นเจ้าพระยาพังก็ ไม่เหลือนะครับเนี่ย ขนมเปี๊ยะปากบาง โอเคถึงแล้วครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ